ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันที่ 19 นี้ก็จะปลดล็อกขึ้นไปถึงเลเวล 90 แล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆ มาดูทรัพยากรที่เราจำเป็นต้องใช้กันนะว่าเราต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะหรือว่าโดรนก็ตามนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะ craft เอาอุปกรณ์สีทองทุกชิ้นเลยนะครับ และก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีตารางในการคำนวณเนี่ยมาแจกให้กับเพื่อนๆได้เอาไปใช้กันด้วยนะครับ ซึ่งตารางตรงนี้ผมนั่งทำเองเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นี่แหละเนาะพอทำเสร็จแล้วนะครับก็มาอัดคลิปนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะแจกให้เพื่อนๆทุกคนได้เอาไปใช้กันด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตารางหรือว่าการคำนวณทรัพยากรตรงนั้นนะครับทุกคนผมขอโปรโมทกิจกรรมใหม่สักหน่อยนะเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันก่อนเนาะก็คือกิจกรรมล่าสมบัติลับนั่นเองนะกิจกรรมนี้รางวัลใหญ่สุดคือรถนะฮะทุกคนซึ่งดีมากๆเลยแล้วก็มีกระเป๋าแบบ 30 วันให้เราด้วยเนาะวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็แค่ไปทำ quest นะครับผมเพื่อเก็บหินทองนะได้วันละ 3 หินต่อวันนะครับเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เอามาแลกของรางวัลตามที่เขากำหนดให้เลยเนาะเราก็จะสามารถรับรถ Highway Baron FB ได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นรถที่เท่มากเลยนะครับแต่ว่าความเร็วอาจจะไม่สู้รถที่เราต้องเติมเงินในการซื้อนะฮะทุกคนรถฟรีเนี่ยมันก็แบบนะของฟรีก็คือของฟรีนะฮะทุกคนมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าถ้าเราเอาไปแต่งเองนะครับใส่พวกของแต่งสีทองเนี่ยยังไงมันก็เร็วอยู่ดีนะมันก็ยังพอใช้ได้นะครับแล้วก็สีมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าคันนี้ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนเนาะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะไม่ได้ติดเรื่องสีไม่ได้ติดเรื่องความแรงนะครับเดี๋ยวเอาไปแต่งเอาเนี่ยแค่นี้ก็เอาไปขับเท่ๆได้แล้วนะครับผมโอเคครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาหลักของเรากันดีกว่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้บอกทุกคนไปเนาะว่าทรัพยากรเลเวล 90 ผมไม่รู้นะว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าเราสามารถเข้าไปดูได้ในคู่มือการ craft นะฮะทุกคนซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าในคู่มือการ craft เนี่ยมันสามารถดูได้ด้วยเนาะว่าอุปกรณ์เลเวล 90 เนี่ยมันต้องใช้ของอะไรบ้างแล้วก็ใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมมันมีเลเวล 90 ให้ดูด้วยแต่ว่าในโต๊ะ craft เนี่ยมันยังไม่มีให้เราดูเนาะในส่วนของอาวุธหลักนะครับทุกคนทุกกระบอกเลยนะครับย้ำว่าทุกกระบอกทุกชนิดเลยที่เป็นอาวุธหลักนะครับจะใช้ทรัพยากรเหมือนกันทั้งหมดนะซึ่งอันนี้ก็คือจะใช้เป็น วัสดุนะครับของเลเวล 70 เนาะก็คือโลหะผสมดีบุกนะครับอันนี้เป็นของเก่านะเป็นวัสดุเก่าที่เรายังต้องใช้อยู่นะครับส่วนวัสดุใหม่นะครับที่เราจะไปฟาร์มที่เลเวล 90 ขึ้นไปเนี่ยก็คือจะมีกระดานเทอร์โมพลาสติกนะครับใช้ 3 อันโลหะผสมไทเทเนียมใช้ 11 แผ่นนะครับใช้เยอะมากและก็หนังแข็งอีก 6 แผ่นนะรวมถึงโลหะหายากอีก 5 ชิ้นนะครับอันนี้คือการ craft ต่อ 1 กระบอกนะครับทุกคนส่วนปืนอื่นๆเนี่ยก็ใช้เหมือนกันทั้งหมดนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่า ถ้ามันเป็นอาวุธหลักเนี่ยยังไงมันก็ใช้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับทีนี้อันต่อมาก็คือมีดนะครับทุกคนมีดเนี่ยทั้ง3ประเภทนะครับก็ใช้เหมือนกันทั้งหมดเนาะก็คือใช้เป็นของเก่าโลหะผสมดีบุก1แผ่นนะครับแล้วก็ไทเทเนียมอีก4แผ่นนะและทีนี้อาวุธหนักนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนฮิลซันไนหรือว่าปืนระเบิดก็ตามนะครับก็จะใช้ของครับเท่ากันทั้งหมดเลยนะก็คือตามนี้เลยตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทีนี้ในส่วนของชุดเกราะนะครับทุกคนก็จะใช้ของเดิมด้วยนะก็คือผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับผมแล้วก็มีหนังอ่อนนุ่มด้วยอันนี้จะมี2อันนะที่เรายังต้องใช้ของเก่าอยู่นะครับส่วนของใหม่เนี่ยก็จะเป็นผ้าไนลอนนะครับผมมีหนังแข็งด้วยนะครับและก็อีกอันเนี่ยก็จะใช้เป็นกระดานเทอร์โมพลาสติกนะครับผมส่วนของที่เหลือเนี่ยก็คือตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตารางอีกทีนึงนะอันนี้คือขอพูดโดยรวมก่อนนะครับในส่วนของโดรนก็เหมือนกันนะครับผมเลเวล90เราจะ craft ได้3ส่วนด้วยกันนะอันแรกก็คือโมดูลพลังงานนะครับทุกคนส่วนที่2จะเป็นชิปทั้ง3ประเภทนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชิปรักษาชิประเบิดหรือว่าชิป EM ก็ตามนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือโมดูลความยั่งยืนนั่นเองนะครับมี3ส่วนเนาะซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ก็ใช้ทรัพยากรเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมทีนี้นะครับทุกคนหลังจากที่เราดูทรัพยากรที่เราต้องใช้แบบเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยเรามาดูในตารางคำนวณกันบ้างนะครับซึ่งตารางอันนี้ผมทำเองนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ได้สวยมากเลยก็อาจจะไม่ได้ดูง่ายมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันต้องใช้ยังไงนะครับผมแล้วก็ข้อมูลแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรนะเวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้นะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันเนาะโอเคมาดูที่ส่วนแรกนะครับเดี๋ยวขอขยายเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะไม่รู้ว่าในจอของเพื่อนๆเนี่ยจะเล็กเกินไปหรือว่าอะไรหรือเปล่านะอันนี้ถ้ามันเล็กเกินหรือยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้นะว่าของจริงมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูที่ฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะครับซึ่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมได้ทำคำนวณไว้ให้แล้วนะครับอันแรกเนี่ยก็คือเป็นมีดเนาะตัวเลขด้านล่างเนี่ยก็คือจำนวนที่เราต้องใช้นั่นเองนะครับส่วนในรูปเนี่ยก็คือของที่เราต้องใช้เนาะแล้วทีนี้ในช่องสีส้มตรงนี้นะครับผมอันนี้คือจำนวนที่เราต้องการครับนะครับซึ่งเวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตัวเลขในช่องสีส้มนี้ได้นะครับแต่ว่าช่องอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะห้ามไปเปลี่ยนช่องอื่นนะครับเปลี่ยนแค่ในช่องสีส้มอย่างเดียวเท่านั้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ craft มีดสักอันนึงแล้วเพื่อนๆอยากจะเผื่อของนะครับเพื่อการันตี15ชิ้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะครับเป็นเลข15ตัวเลขด้านล่างตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือจากเดิมนะครับที่ผมใช้แผ่นอันนี้1อันเนาะก็คือเราจะเอาตัวเลขด้านล่างเนี่ยมาคูณกับจำนวนชิ้นที่เพื่อนๆ craft นั่นเองนะครับทุกคน craft 2ชิ้นเห็นไหมครับทรัพยากรเนี่ยมันก็จะมาคูณเลขด้านบนตรงนี้มันก็จะมีขึ้นมาให้เลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยเราต้องไปหามา2แผ่นนะแท่งเหล็กเนี่ยต้องไปหามา8แผ่นนะครับถ้าเป็น5ชิ้นนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็น20นะครับโลหะหายากอีก5ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปเตรียมทรัพยากรมาให้มันได้เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถ craft มีดได้5ชิ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเผื่อการันตีก็ใส่เป็นตัวเลข15ไปได้เลยเนาะมันก็จะขึ้นมาบอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูอันที่2กันบ้างก็คืออาวุธหลักนั่นเองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ craft อาวุธหลัก2กระบอกนะครับ AK กระบอกหนึ่ง SVD อีกกระบอกหนึ่งอะไรเงี้ยคือถ้าเพื่อนๆ craft หลายชิ้นการันตีมันก็30ชิ้นเนาะถ้าเกิดว่าเผื่อการันตี2กระบอกนะก็ใส่30ชิ้นไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนทีนี้ถัดลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นอาวุธหนักเนาะอาวุธหนักเนี่ยเราก็ต้องมีกันอยู่แล้วนะอย่างน้อยๆก็คือคนละ1กระบอกนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ใส่ทรัพยากรใส่จำนวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแค่มากรอกตัวเลขในช่องสีส้มแค่นั้นก็พอนะครับช่องอื่นไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปกรอกนะกรอกแค่ในช่องสีส้มก็พอนะครับแล้วเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นโดรนทั้ง3ส่วนนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะ craft เนาะก็คือใส่ไปเลยทั้ง3ส่วนนะตามนี้นะครับทรัพยากรคือแบบเยอะมากนะฮะทุกคนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันใช้เท่าไหร่ไงก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับโอเคทีนี้มาดูช่องทางซ้ายมือตรงนี้กันนะครับผมทางซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกชุดเกราะเนาะหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดเลยนะครับโดยผมจะเริ่มที่รองเท้าก่อนนะเพราะว่ารองเท้าเนี่ยเรา craft ใส่ได้ก่อนเพื่อนเลยเนาะก็คือที่เลเวล91นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทรัพยากรนะครับผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวเลขทั้งหมดก็คือใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วถูกต้องทั้งหมดแล้วด้วยนะครับถ้าไม่ถูกต้องเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาเช็คดูแล้วกันว่าตรงไหนใส่ผิดก็บอกนะเดี๋ยวผมจะแก้ให้นะครับแล้วก็มีหมวกเนาะที่เลเวล93นะครับถุงมือเลเวล94มีชุดเกราะที่เลเวล95นะครับผมแล้วก็กางเกงที่เลเวล96นะครับโอเคอันนี้ก็คือของที่เพื่อนๆต้อง craft อยู่แล้วเนาะครบทุกชิ้นมีแค่นี้แหละนะครับทุกคนแล้วทีนี้เนี่ยถ้าดูเป็นชิ้นๆแบบนี้เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่รู้อีกนะครับว่ามันต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ถูกไหมเพราะว่ามันแยกกันเป็นชิ้นๆเนาะผมก็เลยทำสรุปจำนวนทั้งหมดให้นะครับผมทางช่องซ้ายมือฝั่งนี้นะมาเดี๋ยวทีนี้เรามาดูของฝั่งนี้กันนะครับมาดูที่ช่องแรกนะครับผมก็คือด้านบนตรงนี้เนาะช่องนี้เนี่ยก็คือจะรวมวัสดุของอันเก่านะครับเป็นวัสดุสำเร็จรูปอันเก่าเนี่ยของเลเวล80นะที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับผมเพื่อเอาไป craft ของเลเวล90นั่นเองซึ่งผมก็จะรวมตั้งแต่โลหะผสมหายากให้เลยนะครับทุกคนซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกันกับ จำนวนที่เพื่อนๆกรอกใส่นะอย่างเช่นรองเท้าตรงนี้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆ craft รองเท้าแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยพอเพื่อนๆกรอกเป็นเลข1ไปเห็นไหมตัวเลขตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะครับอาวุธหลักอย่างเงี้ยใส่เป็นเลข1นี่นะครับตัวเลขตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนให้นะเพราะว่าคือทุกช่องเนี่ยผมทำให้มันเชื่อมกันไว้ทั้งหมดแล้วเนาะอาวุธหนักอย่างเงี้ยใส่เป็นเลข1ไปนี่นะครับโลหะหายากก็ลดลงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะ craft อาวุธหนัก15กระบอกอย่างเงี้ยใส่15ไปนี่นะครับมันก็จะได้เป็นจำนวนที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้ตรงนี้นั่นเองนะแล้วทีนี้ในช่องด้านล่างนะครับผมก็จะเอามาขยายให้ทุกคนดูอีกนะครับผมว่าไอ้แผ่นเหล็กตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรธรรมดาเนี่ยกี่ชิ้นบ้างนะครับซึ่งผมก็จะเอารูปมาให้ดูนะครับว่าในการที่เราจะ craft แผ่นเหล็กอันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ทรัพยากรตามรูปนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งจำนวนเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้แล้วอันนี้เนี่ยมันต้องใช้4ชิ้นนะครับหินเนี่ยก็ต้องใช้อีก5นะครับไม้สีฟ้าก็1ชิ้นเนาะแล้วก็หินอันนี้อีก3ชิ้นเห็นไหมครับผมแต่ว่าทีนี้ผมก็เอาจำนวนที่มันต้องใช้ในการ craft 1แผ่นเนี่ยมาคูณกับจำนวนที่เราต้อง craft แผ่นทั้งหมดเนาะก็คือเราต้อง craft แผ่นเหล็กตรงนี้ทั้งหมด375แผ่นนะครับผมพอมันคำนวณออกมาเป็นวัสดุธรรมดาที่เราต้องไปหาก็คือเพื่อนๆต้องไปเตรียมไม้มาทั้งหมด 1,500 แผ่นต้องไปเตรียมหินมาอีก 1,875 ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งถ้าเพื่อนๆเตรียมมาครบตามนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถ craft แผ่นเหล็กอันนี้ได้375แผ่นนั่นเองอันนี้คือเอามาย่อยให้ดูเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นส่วนย่อยในการ craft แผ่นสีฟ้าอันนี้150แผ่นนะซึ่งตรงนี้ตัวเลขมันก็เชื่อมกันเหมือนเดิมนะครับสมมติว่าเพื่อนๆ craft เสื้อแค่ตัวเดียวเห็นไหมครับตัวเลขมันก็จะลดเนี่ยอันนี้มันเหลือ108อันนี้มันเหลือ108นะครับพวกหินพวก flag ที่เพื่อนๆต้องเตรียมเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะครับถ้าใส่เป็น15ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น600 750นะครับผมและก็ช่องสุดท้ายก็คือช่องนี้นะครับอันนี้ก็คือพวกทรัพยากรอันเก่านะครับของเลเวล80ที่เราต้องรวบรวมหรือว่าเตรียมตัวเก็บมาไว้นั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูช่องถัดไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นวัสดุอันใหม่นะครับที่เราต้องไปฟาร์มกันใหม่ที่เลเวล70เนาะผมก็รวมมาให้แล้วเหมือนเดิมเลยนะครับหลักการเดียวกันกับไอช่องตรงนี้แหละแล้วช่องด้านล่างนี้ผมก็ย่อยออกมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะเพื่อนๆสามารถดูได้เลยว่าแผ่นไม้อันเนี้ยใช้อะไรในการ craft บ้างนะครับแท่งโลหะก็ใช้อะไรในการ craft นะครับจะเป็นหนังหรือว่าหนังแห้งอะไรพวกนี้มีบอกทั้งหมดเลยมีจำนวนทั้งหมดเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับสุดท้ายเลยนะครับอันนี้คือการสรุปรวมทั้งหมดนะครับในกรอบสีส้มเนี่ยคือจำนวนสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้จริงๆนะซึ่งสำหรับช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรของเลเวล80ก็คืออันเก่าเนาะที่มันเป็นสีเขียวนะครับที่ผมต้องทำสรุปตรงนี้มาให้เพราะว่าทรัพยากรบางอันเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่อันเดียวเนาะอย่างเช่นแผ่นไม้อันเนี้ยมันก็ใช้หินถูกไหมแล้วแผ่นผ้าสีฟ้าตรงนี้เนี่ยมันก็ใช้หินอีกนะครับถ้าเพื่อนๆจะมาดูอันเนี้ยแค่ 1,800 อย่างเดียวมันก็คำนวณไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องเตรียมอันนี้มาอีก600ไงแล้วก็ต้องเอามานั่งบวกกันเองอีกไม่จำเป็นต้องบวกเองนะครับเพราะว่าผมรวมมาให้จากช่องนี้เรียบร้อยเนาะอย่างเช่นหินอันนี้นะครับกดเข้ามาดูเห็นไหมครับเนี่ยหินเราต้องใช้ 1,875 บวกกับ600ก็คือมันจะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายเลยนะครับผมในช่องนี้นะก็คือเพื่อนๆต้องเตรียมมาทั้งหมด 2,475 ชิ้นนั่นเองสำหรับหินอันนี้นะครับและก็ flag นี้เหมือนกันนะครับมันมี2ช่องเนี่ยก็คืออันนี้750อันนี้180โดยรวมทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องเตรียมไว้930ชิ้นนั่นเองนะครับและทีนี้ในช่องด้านล่างลงมาก็จะเป็นวัสดุสีฟ้าเนาะของเลเวล80นะครับผมก็รวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนช่องที่3นะครับผมอันนี้จะเป็นของเลเวล90และของเลเวล90เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้เราต้องใช้ไม้ถึง 2,625 นะครับและก็แท่งเหล็กก็ต้องใช้ไม้อีก 3,840 ชิ้นนะทุกคนซึ่งพอเอามารวมกันแล้วนี่ครับก็คือ 6,465 ตามนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นวัสดุสีฟ้าของเลเวล90นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้คือผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะท้ายที่สุดเลยนะครับที่เราต้องเตรียมมานั่นเองเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนคือมันเชื่อมกันกับตัวเลขที่เพื่อนๆกรอกนะอ่ะมาดูนะครับอาวุธหนักอย่างเงี้ยเพื่อนๆใส่เป็นเลข1ปุ๊บนะครับผมทรัพยากรช่องสุดท้ายมันก็ลดลงเหมือนกันเห็นไหมครับไม้เนี่ยจาก 6,000 มันก็ลดเหลือแค่ 4,000 ก็คือเอาง่ายๆอ่ะเพื่อนๆกรอกแค่ตัวเลขในช่องสีส้มนี้ก็พอว่าเพื่อนๆอยากจะเตรียมของเท่าไหร่นะครับอยากจะ craft กี่ชิ้นนะครับอยากจะเผื่อของไว้กี่ชิ้นใส่แค่ตัวเลขในช่องสีส้มนี้เดี๋ยวในช่องอื่นๆมันจะคำนวณให้เองทั้งหมดเลยนะครับโอเคโดยรวมทั้งหมดแล้วก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตารางเนาะแบบแจ่มๆเลยนะและทีนี้นะครับก่อนจะปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเอาไปใช้สักหน่อยเผื่อว่าใครที่ไม่เคยใช้ Google Sheet นะครับผมอันนี้เป็น Google Sheet นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้ผ่านในเว็บ Google หรือว่าในมือถือก็เปิดได้แต่ว่าในมือถือมันอาจจะดูยากหน่อยนะเพราะว่ามันจอเล็กนะครับพอเพื่อนๆกดลิงก์ที่ผม ใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้นะเพื่อนๆจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะนำไปแก้ไขเองได้เนี่ยให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ไฟล์ด้านบนนี้นะมุมซ้ายบนนะครับจะมีคำว่าไฟล์อยู่ก็กดเข้ามาจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่คำว่าทำสำเนานะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆต้องการเก็บไว้ในเครื่องนะจากนั้นเนี่ยก็กดทำสำเนาไปได้เลยนะครับผมมันก็จะเด้งเป็นอีกไฟล์หนึ่งมานะครับซึ่งพอมันดาวน์โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไฟล์นี้จะเป็นของเพื่อนๆเลยนะครับคือเพื่อนๆสามารถมากรอกตัวเลขเองได้เลยจะไปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนตรงไหนตกแต่งยังไงคือจะลบทิ้งก็ได้นะครับก็คือมันจะกลายเป็นของเพื่อนๆเลยและทุกอย่างก็เหมือนกับของผมทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเหมือนกันแบบเป๊ะๆนะอันนี้ก็คือวิธีการนำไปใช้งานเนาะทวนอีกทีนะครับกดเข้ามาที่ไฟล์นะครับผมกดเข้าไปที่ทำสำเนาเปลี่ยนชื่อเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บและกดทำสำเนาได้เลยแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถกรอกตัวเลขเองได้แล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ